Maybe จะยังไงฉันก็ไม่กล้าสักที ขอเป็นแบบนี้ตลอดไปแต่รักเขาครั้งเดียวก็ยังดี Iiwake Maybe
จบ เฮ้ย
จี้มาแล้ว
นอนทำไมอ่ะ
ง่วง
อ๋อ วันนั้นเหรอเอ้ยมันเล่าไงให้มันขำอ่ะคือ อ๋อขำอะไร
เอาดี
ขำอะไร
ว่าเราเองก็คือวันนั้นไปกิน
หูไม่ตลกแหละ
โอ๊ย
คือ อ่อม
โอ๊ย
<laughs> อ่ะเปิดมาก่อนเปิดมา
วันไปกินสุกี้แล้วจี้ก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมีอะคือตอนแรกอะขับรถ
ขอตอนสองเลยแล้วกันรีบ เดี๋ยวมันเวลาหมด
เล่าเองดิ
อ่ะพูดมา
จบแล้ว
เร็วๆรอเล่น
ก็คือนั่งรถไปกินสุกี้แล้วขับผ่านตลาดเออแล้วก็มันก็บอกเฮ้ยเนี่ยมีแบบร้านไอติมกะทิอร่อยมากแบบเข้มข้นมาก
อืม มันเข้มข้นจริงแต่ว่ามันเป็นยี่ห้อแบบ
เข้ม
ไอติมกะทิที่มันค่อนข้างที่จะ mass แต่ฉันว่าแบบที่นี่อ่ะมันกะทิแบบคุณแปดอะ
มันบอกว่าเข้มข้นมากเนี่ยเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดินมาแบบกินสุกี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเดินมากิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือติดหลายมันบังแขนจ้า
ก็คือเดินเดินพอกินเสร็จก็เดินไปเสร็จแล้วมันเขียนว่าบุฟเฟ่
อืม
บุฟเฟ่เครื่อง40 บาทบุฟเฟ่เครื่อง
เออ
เออแล้วต่อดิ
ไม่รู้แหละ
อะไร
ก่อน ไม่คือมาเล่าเราขำเว้ยเราจำเหตุการณ์นั้นได้แต่เขาก็อะไรเป็นอะไรกันก่อนไปร้านนั้นแล้วเธอไปซื้อมังคุด คือทุกคนมันจะเป็นแบบลานก็ลานยาวๆเป็นแบบ feel แบบตลาดแต่ทีนี้ก็กินเสร็จหนูบอกว่าเอ้ยไม่ต้องกินอิ่มนะอะไรอย่างงี้ <laughs> บอกว่าแล้วไม่ต้องกินอิ่มนะ ตลาดนั้นน่ะมันยาวมากมันเป็นทำทอดไปยาวแล้วเธอมีทุกอย่างที่อยากกินมันจะเป็นโตเกียวผลไม้หรือว่าจะเป็นอะไรเนี่ยมันมีอะไรทุกอย่างอ่ะ
อืมลูกชิ้นบลาบลา
เออทุกอย่างแหละแล้วก็แบบไม่ได้เข้ากันอ่ะก็คือมีทุกอย่างอะไรอย่างงี้แล้วพอเดินเดินไปใช่ป่ะมันก็ไกลเรื่อยๆแล้วพี่ก็แบบ ที่ไหนเนี่ยบอกเดินเดินไปเถอะแล้วทีเนี้ยก่อนที่จะไปซื้อมังคุดอ่ะคือพี่มายอ่ะพูดว่าเฮ้ยกา
ต้องเดินไปอีก
มันต้องเดินไปทางไหน
เออ ซึ่งมันเป็น
แล้วพวกแกจำได้ป่าวว่าฉันเพิ่งพูดไปว่ามันเป็นทางที่ทอดยาวอ่ะ มันไม่มีซ้ายขวาแกและฉันแบบอ้อม อ๋อ <laughs> แล้วหนูอ่ะพาคนที่ไปกินไอติมกะทิร้านเนี้ยแต่ไม่ได้เปอร์เซ็นต์นะพาไป2-3เซตละแล้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบมันก็จะมีคนแบบวีอ่ะที่ชอบแบบเดินนำหน้านึกออกปะพี่ ไหนถึงเนี่ยบ่นบ่นบ่นโวยวายอะไรเงี้ยซึ่งก็แบบอ่อมอ่อมแบบก็เดินตามหลังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือรีบรีบมากแล้วพี่ไมค์ก็ห่ยุดคือพี่ไมค์อ่ะบอกว่าพอพี่ไมค์พูดเสร็จใช่ไหมหนูบอกพี่ไมค์ทำไมวีมันเดินไม่ได้มันเป็นทางตรงอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ทีนี้เดินไปก็ผ่านร้านมังคุดอ่ะตาเธอละเธอพูดได้วีเธอพูดได้ละ
ไม ลืม
ลืมอีกแล้ว
มันต้องเป็นเธอเล่าเข้าใจป้ะเธอเป็นคนเห็นน่ะ
ทีนี้ พวกเธอทีนี้ฉันเล่านะแบบไม่เกินจริงนะแบบไม่เกินจริงไม่ add on นะโอเคนะ
อืม
คือนางก็เดินไปนางบอกแต่แรกว่าจะกินมังคุดจะกินมังคุด
คือตั้งแต่แบบขับรถมา
อ่ะสรุปใครเล่า
ไม่ก็ต้องเสริมกันได้ไหมล่ะ
อ๋อ เธอยกมือขอเสริมค่ะมีไหมอ่ะ
ท่านคะ ก็คือตอนเรานั่งรถมาเห็นมังคุดเห็นแผงขายมังคุดแล้วแบบว่าเฮ้ย
เออ
อยากกินมังคุดแล้วจี้ก็เลยพูดมาว่าเออมีไอติมกะทิเออเราก็เลยเดินไปอ่ะแล้วต่อ
เออแต่ไหนก็ต้องเดินอยู่แล้วก็เลยแบบเอากระหยุดที่มังคุดก่อนใช่ไหมแล้วทีนี้เขาก็เหมือนเป็นคนขายสองคนแบบผู้ชายผู้หญิงเขาน่าจะเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยืนขายคือเขาอะก็ไม่ได้ดุอะไรแต่เขาก็คือดูแบบไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเขาก็น่าจะโหดๆนิดนึงแต่เขา
อืม ไม่ได้ใจดี อืม
ไม่ได้แบบอะไรนะเออแล้วทีนี้ก็ไปเลือกแล้วทีนี้วิก็หันมาถามว่ารีบปะฉันก็แบบก็ไม่รีบอะไรอย่างงี้แต่ทีนี้นางก็แบบฝากกระเป๋าฝากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือพร้อมอะพร้อมแบบเลือกอะเลือกมังคุด <laughs> แล้วมันเขียน1 โล1 โล 100อะโลร้อยมังคุดโลร้อยมันก็นั่งบีบบีบอยู่บีบบีบฉันก็มองอย่างเงี้ย เลือกเป็นเหรอ
เลือกเป็นแม่สอนมา
แล้วก็แบบ ลูกที่นิ่มก็ลงไป <laughs> อันนี้พูดว่าลูกที่นิ่มอ่ะก็ไม่ได้อะไรก็คิดว่าอ้าวคนนั้นก็คงกินบ่อยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเสร็จปุ๊บ คือมันฝากของทุกคนเสร็จแล้วใช่ป่ะอยู่ดีอะมันก็หยิบเหมือนแขนไปปัดอะแล้วมังคุดก็หล่นหล่นลูกแรกเสร็จมันก้มไปเก็บแล้วมันก็หล่นอีกลูกนึงตุบตุบแล้วสักพักนึง <laughs> หนูกับพี่ไมค์ก็แบบหน้าเสียแบบว่าไปทำมังคุดเขาตกนึกออกไหมแล้วแบบเขาเป็น เราก็อย่างที่พูดว่าเขาก็แบบน่าจะโหดนิดนึงอะไรอย่างงี้เออเขาแบบว่า
อืม
feel แบบเขาน่าจะเป็นแบบเอ้ยเจ้าแม่ในตลาดอย่างเงี้ยหรือประมาณนี้นึกออกปะฉันก็แบบฉันน่ะกลัววีหยิบขึ้นมาแล้วเอาไปเก็บที่เดิมแต่ว่าไม่ได้พูดแล้วพี่ไมค์ก็เหมือนเงียบๆแล้วก็มองหน้าพี่ไมค์อะเอาไงดีแล้ววีอะเหมือนมันร้อนตัวเหมือนมันเลิ่กลั่กมันก็ไปหยิบมังคุดแล้วมันบอกว่า <laughs> มันทำเสียงน่ารักมันพูดว่า <laughs> มันพูดว่า เดี๋ยวมังคุดอันนี้ เอาเลยก็ได้นะ แล้วเสียงแบบ เสียงคือสดใสมากท่ามกลางความแบบตึงอะตึงเครียดอะ เขาก็เหมือนเขาก็แบบสะบัดถุงเงี้ย feel แม่ค้าเนอะปะเธอเขาสะบัดถุงเงี้ย <laughs> แบบ ยังไง เด็กยังไงมีตังค์ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็หยิบมังคุดหยิบมังคุดนี่ก็นี่มันไม่เงยหน้าด้วยคนที่รับหน้าคือหนูกับพี่มาอย่างเงี้ย ก็จะพูดหยิบไป อันนี้มังคุดเดี๋ยวเอาเลยก็ได้นะ ในใจคือไม่ต้องพูด รู้อยู่แล้วว่าต้องเอาแล้วก็หยิบขึ้นมาใส่ถุง
เอ้ย
ก็จับเหมือนจับดูว่าเอ้ยจริงอาจจะเป็นลูกที่เอาอยู่แล้วแหละอะไรเงี้ยแบบก็นิ่มๆมันก็ใส่ไปอะไรเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งหยิบไปสักพักหนึ่งก็ผมก็หยิบเยอะเหมือนกันเนาะกินคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วคือเขาก็เขียนโลร้อยไงแล้วทีนี้ปกตินางก็ไม่น่าจะเลือกผลไม้เยอะไงนางก็แบบว่าหยิบหันมาอย่างเงี้ย <laughs> น้อยไปปะ <laughs> คือกะไม่ถูกว่าโลนึงมันเท่าไหร่นึกออกปะ แล้วที่ซิทคอม คือแทนที่จะให้เขาชั่งให้นู่นนี่นั่นอะไรใช่ปะมันก็ไม่กล้าคุยกับแม่ค้าตั้งแต่แบบทำมังคุดตกแล้วอะเสร็จปุ๊บมันก็ยื่นให้เขาชั่งสักพักหนึ่งก็รอเลย120 เกินไปอีก20 บาทคือ100ก็กินไม่หมดแล้ว120ตอนนี้เน่าอยู่ที่หอเพราะว่ามาพัทยาไม่ได้ออกมา
แล้วประเด็นคือเขาให้ถุงเล็กไงแบบเขาให้ถุงมันเล็กมากก็แบบเอ้ยมันน้อยไปเปล่าวะอะไรเงี้ยแล้วประเด็นอะตอนที่เงยหน้าขึ้นมา
ไม่แล้วมันตลกจริงคือแบบคือแม่ค้าเขา feel แบบนึกออกปะคือช่ำชองอ่ะเขาแบบสะบัดอย่างเงี้ย ฉันทำเหมือนปะเขาทำอย่างเงี้ยแล้วตอนวีทำตกอ่ะ
ไม่อะ
แบบประมาณว่า แบบเป็นคลิปใน TikTok ว่าแบบก้มลงไปแล้วหยิบถุงเปลี่ยนแล้วแบบขโมยอ่ะแบบ <laughs> แบบเด็กที่ขี้ขโมยอ่ะแบบขโมยมังคุดอ่ะ
ไม่แต่เธอบอกว่าตอนที่ฉันเงยหน้าขึ้นมาแล้วเราคือมันก็พูดว่าแบบว่า
อ๋อจริงๆแม่ค้าเหมือนแบบเขาก็ยังไม่รู้ว่าเราลงไปทำอะไร อะไรอย่างนี้แต่ว่าแต่เขารู้ตั้งแต่ขึ้นมาพูดอ่ะ
เออ อืม
เดี๋ยวเอาเลยแหละแล้วก็หยิบใส่
คือ เขาไม่ได้มองตอนมันตกลงไปอะแต่ดูอะร้อนตัวก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเลยก็ได้
ตอนนึกออกมา มันโลกอ่ะแบบสมมติหล่นลูกนึงคือไปเก็บหัวแบบมือก็ปัดเอง <laughs> ถ้าหล่นทั้งแผงคือหนูไปอ่ะ เออนั่นแหละแล้วก็ผ่านมังคุดใช่ไหม
เสียงมันไม่ได้แบวขนาดนั้น
โอ้โหเสียงดูรู้เลยว่าแบบเหมือนกลัวเออเหมือนกลัวอะไรบางอย่างอ่ะ
รู้สึกผิด
คือถ้าเป็นร้านขายแบบหมูกรอบอะคือไม่อยู่อะ เออแล้วก็ผ่านไปใช่ไหมร้านมังคุดอะไรเงี้ยแล้วก็เดินเดินไปเรื่อยๆก็โวยวายกันสองคน
อืม
ถึงยังถึงยัง นี่ก็แบบ เออแบบว่าคือก็รู้แหละว่าร้านมันอยู่ไหนก็เดินเดินกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยพอไปถึงก็กินแล้วทีนี้มันมีโคนกับมันมีถ้วยแล้วทีนี้หนูก็บอกว่าเออหนูกินถ้วยเออหนูกินโคนแล้วนางก็เขาเขียนว่านี่บอกว่าเออถ้ากินเครื่องก็กินแบบนี้มันคุ้มกว่าแล้วประเด็นคือวันก่อนหน้านั้นน่ะหนูก็เพิ่งไปหนูไปมาสองรอบแล้วหนูเหมือนแบบในหน้า
อืม ถ้วย อืม
เหมือนนายหน้าขายที่อะแต่ไม่ได้ส่วนแบ่งอะแต่ว่าพาเขาไปแล้วเขาก็มองว่า แปลกๆอะเหมือนพาคนมาทำอะไรที่ร้านนี้ตลอดเวลาแล้วก็แบบมาชวนให้กินไอติมกะทิอะ แบบแปลกๆอะแล้วเหมือนเขาก็เหมือนเป็นเขาเป็นลูกจ้างเขาไม่ได้เจ้าของเขาก็มองแบบ
เขามองแบบทั้งบ้านเลยนะแบบว่า
อะไร ใช่เขามองแล้วก็แบบมาอีกแล้วอะ ฉันมาอีกแล้วอะไรเงี้ยเหมือนมีฉันคนเดียวแล้วคนอื่นก็เปลี่ยนคนอะไรประมาณเนี้ยแล้วทีนี้ก็แบบนางก็กินถ้วย
มันบุฟเฟ่
เออมันบุฟเฟ่มัน40 บาทบุฟเฟ่มันคุ้มอะไรเงี้ยเออนางก็แบบ <laughs> คือปกติอะคือหนูมาจนรู้แล้วใช่ไหมว่าเขาจะทำอะไรเขาตักไอติมเสร็จใช่ไหมแล้วเขาก็ส่งให้พี่ไม้หนูบอกว่าอันเนี้ยเดี๋ยวให้ตักเครื่องปกติอะมันตักเครื่องเสร็จแล้วเขาก็จะโปะไอติมปิดให้ใช่ปะแล้วทีนี้พี่ไม้อะตักพูนเท่านี้แล้วแล้วทีเนี้ย <laughs> ถ้าตักพูนออกมาอย่างนี้แล้วหนูก็รู้ไงความแบบรู้งานอะก็เลยบอกว่าพี่ยังไม่ต้องกินเดี๋ยวเขาเติมให้อีกแล้วพอยื่นให้เขาแล้วเขาก็พูดว่าเติมให้ก็ได้ค่ะ เหมือนแบบคือตักเครื่องจนพูนแล้วอะคือปกติเขาก็เหมือนปิดให้เพราะบางคนก็ตักเครื่องน้อยอะไรเงี้ยพี่ไม้ตักพูนแล้ว
พี่เติมไป
แล้วเขาทำหน้าแบบ เติมให้ก็ได้ค่ะ เขาก็แบบไปขูดมาใหม่อะไรเงี้ยเออนั่นแหละแล้วทีนี้ก็ไปนั่งกิน
ไม่คือของหนูอะหนูตักมาก็เกือบพูนแล้วแหละแล้วหนูไม่เอาไอติมเพิ่มเพราะว่ารู้สึกว่ามันเยอะแล้วก็ไปนั่งกินกันแล้วนั่งกินแล้วก็แบบพอกินหนูจะกินเครื่องก่อนใช่ปะแล้วกินไอติมข้างบนก่อนแล้วคราวนี้เครื่องมันก็แบบหมดไปนิดนึงแล้วก็เลยหันมาหาจีแล้วเออบุฟเฟ่นี่ไปเติมอีกได้ป่าวะ
ไม่ตอนแรกหูเองเล่าแบบช็อตอะเองต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นอะ
ก็ถึงบอกให้เล่าไงแล้วก็มาบอกว่าเดี๋ยวว่าจะให้เล่าคนเดียวเลยเหรอ
เองต้องเล่าว่าเองบอกข้าก่อนอะว่าแบบอันนี้เราไปเติมเด็กไหม <laughs> เธอทำแบบเนี้ยแบบว่านั่งอย่างเงี้ยนั่งอยู่ค่ะอันนี้เติมเด็กไหมแล้วหนูอะไม่เคยเห็นใครเติมอีกมันถ้วยนึงหนูบอกว่าแหมค่ะคือกะบุฟเฟ่เลยดิบุฟเฟ่ตลอดเลยถ้วยเลยดิแล้วทีนี้พี่เขาหันมาเติมได้ตลอดนะคะ
เออ
โอ้โห40 บาทอะเออ
เอ อเติมได้อีกก็เลยเดินไปเติมเลย พี่มาอยู่ได้เติมปะ
แล้วนี่ก็พี่มาอยู่เหรอตอนแรกอะไม่เติมแล้วนี่คุยกับพี่มาว่าพี่มาจริงๆที่เขาทำร้านมาเหมือนข้างในเขาขายข้าวมันไก่บอกว่ารู้แล้วทำไมมีที่เยอะแล้วก็นั่งบุฟเฟ่ต์ทั้งคืนอะกินไอติมกะทิอะแล้วก็ใส่เครื่องใส่มัน
แล้วคือหนูนะก็นั่งกินมังคุดร้านไอติมกะทิเว้ยแล้วจี้มันก็หันมาขำหนูอะ
ไม่แล้วประเด็นคือกับมังคุดอะมันเป็นอะไรไม่รู้มันนั่งอยู่ใช่ไหมมันกินไปลูกนึงเสร็จก็ทำมังคุดตกอีกแล้วกินไปข้างใต้แล้วก็มาโมโหใส่บอกว่าแบบอยู่ไหนอะ มังคุดอยู่ไหนอะ บอกว่าอยู่ใต้เก้าอี้มันก็ทำหน้าอย่างแบบ หาเรื่องบอกว่าอย่าให้ก้มมากได้ไหมจะอ้วก <laughs> อิ่มหมาล่า
เออ
นั่นแหละ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.